ผมแนะนำ มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ขอ กับคารวะ ประชาชนทั้งหลาย ขอสนับสนุน ร่วมมือมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ได้จัดงาน ซิโกแจกทานที่กระจาด ให้กับประชาชน ผู้มีรายได้น้อย นำไป เพื่อใช้เป็นผลประโยชน์ ขอท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย ขอให้ช่วย ความสนับสนุนด้วย ข้าวสารอาหารแห้ง สุดแต่ศรัทธา มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ซึ่งเป็นองค์กรการกุศล ของจังหวัดนครปฐมแห่งเดียว เพื่อ ช่วยเหลือประชาชน ทั่วไป มูลนิธิ สุขศาลานุเคราะห์นครปฐม ได้หยุดมา สองปี งานซิโกเนื่องจาก ติด โควิด ปีนี้เป็นปีแรก ที่มูลนิธิที่จะเริ่ม จัดงานซิโก บริจาคสิ่งของอาหารแห้ง ให้กับประชาชน ผู้มีรายได้น้อยเพื่อนำไป ใช้ผลประโยชน์ ขอความสนับสนุนจาก ท่านผู้มีใจบุญทุกท่านด้วยครับ
กินได้ทุกร้าน ทุกจะกี่ชามแล้วแต่แต่คนตักต้องตักให้ดี
นะครับ ถุงดำนะครับแจกให้เป็นจุดๆนะตามร้านค้า ถุงดำนะแจกทุกร้านเลยครับ
พนักงานอาสาดูด้วยนะครับดูด้วย ได้กินทุกคน นะครับ แต่มันจะมีของกินเยอะนะครับฝั่งนู้น มูลนิธิ อันไหนท้ายแถวยกมือขึ้นครับท้ายแถวยกมือเลยอ่า
ตรงไหนถึงบอกลูกพี่บอกใส่ตรงไหนอย่างเดียวนะ
ใครๆเขาก็อยากจะแจกขอให้เป็นระเบียบ พยายามเลย เราไม่ปล่อย ต่ออะไร ถอยหลังออกไปต่ออะไรถอยหลังออกไป ถ้าถ้าไม่เป็นระเบียบเราไม่ปล่อย